สวัสดีครับ มื้อนี้ว่างงานครับ เดี๋ยวหาตกปลากันครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
อร่อยครับ อึบ อืม ครับ แต้มแรก ใส่ใหญ่เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แต้มแรก ใส่สวยครับตัวนี้ โยนไปไม้ที่สอง ล่ำเลย จวดครับ เต็มปากครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอาหารแลงครับ มื้อนี้
อร่อย
อืม
ออก
อย่าไปเจโก้
นี่ครับ แม่ครัวกำลังตัก
เดี๋ยวมาโอ้โห
เอาเอายังจิ้มบัดนี้เนี่ย
ตักด้วยแล้วบ่จิ้มแล้ว
พริกผงแล้ว
เอาตำน้ำพริกบ่มีบักพริกอะ
นี่อันน้อยเนี่ย
คนพริกแล้ว
เออ
เห่งเขาเนี่ย
เอามีอันนั้นอยู่เด้ซื้อนั่นมาอยู่
ที่กันไหน ไม่ขวดขวดยังเขาเอาไปบนจ่า อีโอ้จะมาจำ โอ้โห
แจ๋ว เต็มจอ
เอาคืนสองอันได้ปะ
อืม
โอ้ค่ะค่ะ
อืมขาดจ้อย
แสดงว่าสุกของแท้
นี่ครับ
สุกแท้
กาที่
อันนี้ผักครับ
ธรรมดา
มันมือ เอ๊ะ เอ๊ะ เห็ดเปลี่ยน
โอ้ยหลาน
โอ๊ยจะถือเนี่ยนัก
นี่ครับ
ตลาดนัด
ของแท้
เด็กอุ้มอยู่เนาะ จ้าที่ยกขามาเตะกันอยู่ ลูกเขา เป็นอย่างไร
เขาเอิ้นอิหยังนี่
เห็ดนู่นเห็ด
บ่เมนูเมนูหยังครับ
หนึ่งปลาครับ
นึ่งปลาหยัง
หนึ่ง ที่เอาแบบตลกหรือเอาแบบจริงจัง
โทรหาพ่อเขากินเนี่ย
ยี่โทอยู่
หนึ่งปลาขอ
จิโทอยู่
หนึ่งปลาขอ
โอ้ฮ้อน
ไปเอาไป
นี่ครับอืม โอ้ฮ้อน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  อืมยาครับ นี่ครับ อาหาร บ้านๆครับบ้านๆ อืม เดี๋ยวครับ ส่วนนั้นกำลัง ตำมะกอครับ
ปลาร้าปลาร้า
อืม
ปลาร้าสับ
อ้าย สมปาก
โอ้ยเอาไปทิ้งหมดเลย
ขออนุญาตเว้าลาวเด้อครับมื้อนี้
จานเราไปเสียให้เบิด
นี่ครับบรรยากาศของครัว อิหยังนี่
พี่ผง จำ
ครับ
ไป ตำมะกอกระไทยติ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ ฮะ นี่ไงครับ
ปานเปียกมะกอไปเลย อันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะ ส้มตำปูปลาร้า นี่หมูป่า
อันนี้หมกปลา
นี่หมูป่า
หมูไทยเนี่ยอันนี้หมกปลาใช่
นี่หมูป่า โรย
ครับ
ปูดองเอานี่ได้บ่วะ
เอาเมื่อวานนี่หมดแล้วลึกโอ้ย
บ่บุดดอก
ก็ไทยไกลบุญดู
เอาอันเมื่อวานนี่ติ
เมื่อวานนี่ก็แซ่บอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวเอาเอากับแม่ที่
อืมอืม เออไปยิงปลามาละ หืม บูดแล้ว จะทำอะไรต่อครับ
ยำมะกอกสิแล้ว
อันนี้ปูดอง ปูไปไปดูปูดอง
กูดองเฮ็ดเองครับ
ดองเฮ็ดเอง
ปูก็ปลูกเอง
ปูดิ่งปูดองปูดิ่งมันจะ นี่ โรย
สดๆ
Okay.
จากน้าครับ นี่ของแท้
อร่อยเนาะ ก็คนมันมีได้หลายได้กระปุกหนึง
อยู่ข้างนอกอ่ะ
เนี่ยกระปุกนึง
โอ้
ได้มือนี้ได้น่ะ
อ๋อดองไว้สิ
อืม มันนู่นนั่นอยู่ในนั่นก็มี บ่อน้ำปูบ่บ่อน้ำมันนี่มันออกจากนกปูเนาะ
อืม
มันอยู่นี่แหละจังมันเน่า จนอันนั้นอีหลาว่าของมันเน่า เน่าตัว อัน นั่นอัน ตู้เย็นดับเนาะ
ตู้เย็นดีเลย
โอ้ นี่เว้ยแข็งตึงเลย
ใส่คุก อืม
นี่ พ่อบ่น่ะบูพ่อ อันนั้นเห็นถุงดีๆก็ไม่ใช่
สากสากสาก
ถุงคือคือ
เอาอันหน่อยอันนี้ สาก นี่ครับ ปั้วปั้วปั้ว
อ่า
ที่ป้องไปไป
แต่มาพริกดิ
ไปงอเดียวได้เอง ไปไอ้พุ่นได้อยู่แม่เอ้ยหา
อ๋อ บอกเคี้ยวๆอยู่ใส่ก็
อยู่ในเดียว อัน อีเกียก็อยู่อยู่บ้านหูเขาแม่ตามบอก
หา
เดี๋ยว โอ้เจ็บซื้อ ซื้อนี่หยัง กินเอาอยู่มือเจ้า